สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤศจิกายน ให้ไพ่ยิปซีทำนายกัน ในช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีอย่าใจร้อนนะ เข้าใจว่าช่วงนี้งานเยอะ อะไรเข้ามาเยอะแยะมากมาย หลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้เกิดความสับสน ทำให้เกิดความกังวล ทำให้ไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญได้ หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะ จัดตารางเวลาชีวิตให้ดีค่ะไม่ต้องงง ไม่ต้องสับสน ไม่ต้องกังวล เอาทีละเรื่อง เอาทีละอย่าง ถ้าคุณวางแผนชีวิตไว้ดี จัดลำดับความสำคัญได้ คิดอะไรไม่ออกก็เอากระดาษนะมาจด ว่าสิ่งที่คุณต้องทำมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ใส่หมายเลขให้กับมัน แล้วจัดตารางเหมือนจัดตารางสอนเลย แต่ละวันต้องทำอะไร วันนี้ต้องทำอะไร ภายในสัปดาห์นี้ต้องทำอะไร ต้องส่งงานอะไรยังไงบ้างนะ อีกประการหนึ่งก็คือ การต้องเลือกอะไรบางอย่าง สัญลักษณ์ของไพ่เนี่ยมันหมายถึงการได้รับโอกาสก็ได้นะ ซึ่งโอกาสเนี้ยมันมาแบบปุบปับฉับพลัน ไม่คิดไม่คาดฝัน บางคนอาจจะได้เปลี่ยนงานย้ายงานกระทันหันก่อนสิ้นเดือนลาออกเลย เปลี่ยนงานใหม่เลย หรือบางกรณีบางคนไม่ได้มีตัวเลือก อันนี้ต้องน่าต้องน่าระวังนะ เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีตัวเลือกให้ตัดสินใจจะย้ายงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่ต้องระมัดระวังอารมณ์ สัญลักษณ์ของ The Tower ความใจร้อนจะทำให้ร้อนใจ ทะเลาะกันรุนแรง ทะเลาะกันครั้งใหญ่ ตกงาน ว่างงาน หรือมีเหตุให้เปลี่ยนงานกระทันหัน ดังนั้นต้องใจเย็นๆ ส่วนใครที่มองหาโอกาส แสวงหาความสำเร็จ อยากเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนได้เลย มีโอกาสได้ และมีโอกาสที่จะได้เลือกด้วย ช่วงนี้ความรักต้องระมัดระวังเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ภาพลวงตาเหรอ ในกรณีที่โสด คนโสดเนี่ยต้องระวังมากที่สุด เพราะว่า มันจะมีปัญหาคนที่เข้ามาเหมือนจะดี แต่บางทีมันเป็นเหมือนทองชุบ อยู่ๆไปนานๆหางมันเริ่มโผล่ ลายมันเริ่มออก สิ่งที่เคยทำดีมาตลอด และดูเป็นเรื่องของความเสแสร้ง แกล้งทำ หรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนจะดี แต่ทำไมตอนนี้มันเหมือนเริ่มออกลาย ระมัดระวังภาพลวงตาการกระทำที่จอมปลอม แล้วคุณไปลุ่มหลงมัวเมากับเปลือกกับสิ่งที่เขาสร้างไว้เพื่อบังตาคุณต้องระมัดระวัง ดูคนให้ดูนานๆ อย่าลุ่มหลงมัวเมาแรกรักเร่าร้อนใหม่ๆอะไรก็ดีต้องระวัง สำหรับคนมีคู่อย่าใจร้อนเช่นกัน สัญลักษณ์ของไพ่ The Tower มันมากับไพ่ เจ็ดถ้วย จริงๆงานเยอะงานยุ่งมันเลยไม่มีเวลาให้กัน ฝ่ายหนึ่งก็คาดหวัง ฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ดั่งใจ มันจะมีเรื่องให้ทะเลาะกัน เพราะไพ่ The Tower เป็นไพ่บ้านแตก แล้วใครที่มีลับลมคมในอะไรต่อกัน ระมัดระวังโป๊ะแตกหรือความลับถูกเปิดเผย เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีอย่ามีความลับกับแฟน แล้วจัดการตารางเวลาชีวิตให้ดีๆ ไม่ใช่ว่ายุ่งจนไม่มีเวลาให้กัน แล้วฝ่ายหนึ่งก็คาดหวัง มันไม่ได้ดั่งใจก็จะอาละวาดกันขึ้นมา ต้องระมัดระวังตรงนี้สุขภาพโดยรวมไม่ได้แย่ แต่มันมีไพ่เคราะห์กรรมนะ ชาววันพฤหัสบดีเนี่ย ได้ไพ่ The Tower บ่อย นะ ใครที่ทำงานที่มีความเสี่ยง เจ็บเนื้อเจ็บตัว อุบัติเหตุ ความร้อนของร้อนกระแสไฟฟ้าของมีคม อะไรที่มันจะเสี่ยง น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันกระเด็น น้ำร้อนลวกอย่างเงี้ย ใครทำกับข้าวหรืออะไรเงี้ย มันจะมีให้ประมาท มันจะมีให้ซุ่มซ่าม แล้วต้องได้เจ็บเนื้อเจ็บตัว แล้วช่วงนี้หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม ปัญหาเกี่ยวกับสายตาและการมองเห็น หรือช่วงนี้จะมีสัมผัสแปลกๆ ลางสังหรณ์แปลกๆ หรือฝันแปลกๆ ฝันกลางวัน ส่วนในเรื่องของการเงินมีเรื่องให้เสียตังค์ เสียตังค์ซ่อมรถซ่อมบ้าน เสียเงินซ่อมมือถือ อะไรก็ตามที่อยู่ในชีวิตประจำวันน่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อยู่ดีๆก็เสียก็ซ่อม หรือมันเป็นรายจ่ายปุบปับที่คุณไม่ได้คาดฝันมาก่อน ไม่ได้วางแผนมาก่อน ว่าจะต้องใช้ต้องจ่าย แต่มันก็จะมีโชคลาภจากสิ่งแปลกๆเหล่านี้เป็นทุกขลาภ เสียเงินไปกับสิ่งใดจะได้เงินมาจากสิ่งนั้น ส่วนใครคิดวางแผนเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ร้อยโปรเจกต์ เอาทีละเรื่อง เอาทีละอย่าง อยากรวยโลภมาก บางครั้งโลภมากลาภหาย ต้องถือคตินี้ จะทำอะไรเพิ่มเติมเสริมจากรายได้ทำได้ แต่เลือกเอาทีละอย่าง เพราะว่าทำหลายๆอย่างพร้อมกันมันได้ไม่เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำได้ไม่เต็มที่ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบูรณะเมรุเผาศพ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพ หรือบูรณะซ่อมแซมปรับปรุงระบบกระแสไฟฟ้านะ เกี่ยวกับวัด เกี่ยวกับการติดตั้งอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยจะดีมากๆ ช่วงนี้เลขมงคลคือเลขสาม เลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลขเจ็ด สีมงคลคือสีแดงค่ะ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์